อ่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับจิตวิทยาการลงทุนหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า สำคัญนะครับ แล้วก็จำเป็นนะ ก็คือการจัดการความคิดนะ การจัดการความคิดนะครับ ก็คืออ่าในชีวิตเราเนี่ยมันจะมีความคิดแวบเข้ามาในหัวตลอดเนาะ <laughs> แล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานะ นะครับ อย่างเช่นหุ้นนะ เอาหุ้นกันแล้วกันชัดเจนที่สุดนะหุ้นขึ้นนะหุ้นขึ้น หุ้นขึ้นเราก็คิดว่าอู้หุ้นตัวนี้ต้องดีแน่นะอ่าอันนี้ก็เป็นความคิดที่เข้ามาแล้วแล้วเราก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนความคิดเราต่างๆนานาว่า หุ้นตัวเนี้ยมันดีเพราะอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ว่าไปเลยนะเนี่ยก็เป็นเรื่องของความคิดนะครับแต่ว่าพอหุ้นตกพอตกมากๆตกหนักๆเราก็คิดว่าเบื้องต้นเราอาจจะคิดว่าเออมันก็เป็นการตกชั่วคราวละมั้ง เดี๋ยวมันก็ขึ้นถ้ามันดีแต่พอมันตกมาเรื่อยเราก็เริ่มจะเปลี่ยนความคิดนะเราก็เริ่มจะเปลี่ยนความคิด จนในที่สุดเราคิดว่ามันไม่ดีละอ่าพอเราคิดว่ามันไม่ดีเนี่ยเราขายขายทำกำไรขายขาดทุนไป <laughs> นะ หรือว่าบางคนกำไรจากแบบเยอะๆก็ลดลงไปน้อยๆอะไรก็ขายไปแล้วมันก็ขึ้นนะ ก็ มันไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นอย่างเดียวนะมันก็มีหลายๆเรื่องที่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 ถ้าเราไม่รู้จักจัดระเบียบความคิดของเราเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราสับสนวุ่นวายนะอย่างเช่นเราคบคนคนนึงเราคิดว่าคนนี้ดีนะแต่ก็มีคนนึงมาบอกว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่ดีหรอกเราจะตัดสินใจจะเป็นแฟนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาลนะแล้วพอ เขาเรียกว่าความคิดเนี่ยมันจะคอยเปลี่ยนกำหนดทิศทางในชีวิตเราไปเรื่อยๆนะ ถามว่าเราจะจะจัดการยังไงนะจะจัดการยังไงก็ผมคิดว่า เราต้องจัดการอะไรที่มันเหนือกว่าความคิดเราอะนะ <laughs> ก็คือสตินะดึงสติเข้ามานะแต่ว่าก็อ่าจริงๆอะผมอยากจะท้าเท้าความไปถึงตัว เอ ไอ ด้วยนะเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะใช้การจัดการแบบความเร็วแสงใช่ไหมก็คือเป็นการส่งประมวลผลข้อมูลแล้วเขาก็จะมีข้อมูลที่ เยอะกว่านะแล้วก็สามารถถ้าอนาคต เอ ไอ ตัดสินใจได้เหมือนมนุษย์นะก็เรียกว่า อ่าเราอาจจะแพ้เขานะเราอาจจะแพ้เขาซึ่งตอนแรกผมก็ผมก็เข้าใจแบบนี้นะแต่ว่าพอพอผมมาลอง ทบทวนดูนะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิ่งที่เหนือกว่า อ่าความเร็วแสงอะนะ <laughs> ก็คือความเร็วของจิตนะอ่าถ้าใครอ่านพระไตรปิฎกก็จะทราบดีว่าจิตเนี่ยเร็วกว่าแสงสิบหกเท่านะ ฉะนั้นการตัดสินใจด้วยด้วยจิตนะด้วยจิตที่เข้มข้นนะที่มีพลังด้วยนะไม่ใช่จิตสเปะสปะนะ ถ้าจิตสเปะสปะเนี่ยก็เรียกว่าอย่างเช่นอ่าเราอาจจะแบบตัดสินใจเพื่อนเอายามาให้เราเสพนะเราตัดสินใจเสพทันทีเลย แล้วเราก็ติดแล้วชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเลยอันนี้คือการตัดสินใจโดยที่ไม่ใช้สมองไม่สมองมันใช้ความเร็วแสงใช่ไหมในการถ่ายทอดข้อมูล แต่ใจเนี่ยมันมันเร็วมากนะ ถ้าเราไม่ได้ฝึกใจให้ให้ให้มีพลังให้เข้มแข็งก่อนเนี่ยผมว่า มันก็จะดูไม่จืดนะ <laughs> ดูไม่จืดเลย นะครับก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งเนาะก็ผมขอเกริ่นคร่าวๆประมาณนี้ยังไม่อยากให้คลิปยาวมากแต่ว่าผมคิดผมเชื่อว่าถ้าเราอ่าเรียกว่า คล้ายๆว่า ฝึกสติเยอะๆนะเพื่อที่จะ เรียกว่าดูความคิดเราไม่ต้องถึงขั้นไปควบคุมมันก็ได้เราแค่ดูมันก่อนนะก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไปนะในระหว่างวันเราเจอตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เข้ามา มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆโดยเฉพาะภาพที่ไม่ดีเสียงที่ไม่ดีที่อโคจรที่หยาบคายลามกต่างๆมันจะเปลี่ยนความคิดเราไปเรื่อยนะหรือว่ารุนแรงภาพรุนแรงก้าวร้าวเกมที่รุนแรงยิงกันเลือดสาดอะไรเงี้ย มันจะทำให้จิตเราตกลงนะแล้วก็มันก็จะอาจจะส่งผลกับปัญหา จิตเภททุกวันเนี้ยที่ซึมเศร้าไบโพล่าอะไรต่างๆเนาะก็เอาประมาณนี้ก่อนถ้าชื่นชอบลักษณะนี้คอมเมนต์มาเยอะๆนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ